สวัสดีครับ พบกับช่อง Series Nine Firearms นะครับ วันนี้ผมมีปืน Mossberg หนึ่งกระบอกมาแนะนำให้กับเพื่อนๆได้ดูกัน เพื่อนๆคิดว่าเป็นปืนอะไรครับ Mossberg ปืนลูกซองแน่ๆเลย ไม่ใช่ครับ ปืนวันนี้นะครับ ก็คือปืน mc2c นะครับ เป็นปืนขนาด sub compact นะครับ ที่เป็นเหมือนแถวเดี่ยวนะครับของ Mossberg นะครับ ก็ Mossberg นะแต่ก่อนนะเขาทำปืนสั้นมาก่อนนะ แล้วก็เลิกไป แล้วก็ กลับมาทำปืนสั้นนะครับ ในปัจจุบันนี้นะครับ เพราะว่าตลาด micro compact ยุคนี้แข่งขันกันมากนะครับ ใครๆก็เข็น micro compact กันออกมา Mossberg ยอมไม่ได้ก็ทำออกมาขายบ้างนะครับ ปืนกระบอกนี้นะครับเป็นปืนสวัสดิการนะครับ ปืนหน้าร้านนี่ยังไม่มีนะครับ สวัสดิการตัวนี้ราคา สามหมื่น กว่าบาทนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดตัวปืนกันนะครับ ปืน Mossberg นี่นะครับ มาในกล่องกระดาษรักโลกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดข้างในกันนะครับ ทาดามนี่ จะเห็นตัวปืนหุ้มพลาสติกไว้แบบนี้นะครับ อย่าเพิ่งเอาคัตเตอร์ไปกรีดนะครับ มันสามารถเปิดออกมาได้นะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ดึงตัวปืนออกมานะครับ ตัวปืนนะครับจะ ให้ กุญแจนะครับ แล้วก็ Safety Flag นะครับ ส่วนแมกกาซีนก็ให้เป็นแมกกาซีน สิบห้า นัดกับแมกกาซีน สิบสาม นัดนะครับ โอเคครับ มาดูรายละเอียดตัวปืน Mossberg mc2c กันนะครับ ปืนนะครับเป็นไซส์ขนาด compact นะครับ ถ้าเทียบเท่ากับปืน Glock นะครับ ก็จะเทียบเท่าปืน Glock สี่สิบแปด นะครับ เพราะว่ามีความบางนะครับ มิติตัวปืนเนี่ยจะใกล้เคียงกับ Glock สิบเก้า ครับ เพียงแต่ว่ามีความบางนะครับ ก็คือเท่ากับว่าจะมีขนาดประมาณ Glock สี่สิบแปด นะครับ เดี๋ยวผมจะเทียบกับ Glock สี่สิบสาม ให้ดูนะครับ จะเห็นว่าขนาดนะครับมีขนาดความหนาใกล้เคียงกันนะครับ ส่วน มิตินะครับก็ใกล้เคียงกันครับ โอเค ทีนี้มาดูรายละเอียดตัวปืนกันนะครับ ตัวปืนนะครับเป็นปืนระบบเข็มพุ่งนะครับ มี การลื่นนะครับตาม รูปนะครับ บริเวณนิ้วโป้งนะครับ ทั้งสองข้างนะครับ มีเซฟนะครับที่ไม่เหมือนใครนะครับ โดยที่จะกดบริเวณหน้าโก่งไกนะครับ ปืนต้องขึ้นลำก่อนนะครับ ถึงจะทำการเข้า safe ได้ กดด้านนี้นะครับ เพื่อเข้า safe นะครับ ก็จะ ยิงไม่ออกนะครับ กดอีกด้านนะครับ เพื่อปลด safe นะครับ ถ้าปืนเข้า safe อยู่นะครับ เวลาเรายิงนะครับ นิ้วชี้เราจะสัมผัสได้ครับว่าปืนเข้า safe อยู่นะครับ เราก็ต้องทำการปลดนะครับ สามารถปลดได้ด้วยนิ้วชี้นะครับ นอกนั้นก็คางนะครับ มีราง Picatinny นะครับสำหรับติดอุปกรณ์เสริมนะครับ ปืนนะครับ ปาดมาสามด้านนะครับ มี serration นะครับ ทั้งด้านหน้านะครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับ ศูนย์นะครับ เป็นศูนย์สีขาวนะครับ สามจุดนะครับ ไกนะครับ ให้เป็นหน้าไกตรงมานะครับ สามารถจับได้กระชับมือนะครับ High Grip นะครับ แต่ว่า grip จะเป็นค่อนข้างบางนะครับ จะไม่เหมือน Glock สิบเก้า นะครับ ถ้าเทียบก็ต้องเทียบกับ Glock สี่สิบแปด นะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูน้ำหนัก ปืนนะครับ Mossberg นะครับ พร้อมกับปืนเปล่าพร้อมกับแมกกาซีนนะครับ หนักเพียง หกร้อยห้าสิบสอง กรัมเท่านั้นเองครับ เดี๋ยวเราจะมาลองดูน้ำหนักไกกันนะครับ น้ำหนักไกหกปอนด์นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะยิงเป้ามาตรฐานนะครับ ด้วยกระสุนซ้อมนะครับ ที่ระยะประมาณ สิบ เมตรนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกลุ่มกระสุนกันนะครับ เรียบร้อยครับ ไปดูเป้ากันครับ ก็ เรื่อยๆครับเอานิ้วชี้บังก็มิดนะครับ อ่า เห็นไหมก็ใช้ได้นะครับ ก็คือไกเนี่ยเป็นไกที่เซตมาสำหรับปืนต่อสู้นะครับ หนัก หก ปอนด์ ไกหนักเราก็จะสามารถเดินไกได้อย่างราบรื่นนะครับ ก็ถือว่าเป็นปืนที่ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งแล้วกันนะครับ ที่น่าสนใจนะครับกับ mc2c นะครับ กริปเนี่ยผมว่ามันจะ ลื่นๆไปนิดนึงนะ เพราะว่าตัวที่เขากัดมาเพื่อกันกันลื่นกันลื่นเนี่ยมันมีน้อยไปหน่อยนะครับ ก็ แต่ว่าการยิงการปฏิบัติงานการใช้งานเนี่ยผมว่ามันก็พอใช้ได้ครับ ก็ถือว่าเป็นอีกทางเลือกหนึ่งของปืนเข็มพุ่งนะครับ